สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง TWN Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกๆท่านนะครับ มารีวิวเลนส์ Panasonic Leica 42.5 มิลลิเมตรหรือเทียบกับ Full Frame ก็คือ 85 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ทำไมถึงต้องเทียบกับ Full Frame เพราะว่าระยะจริงมันเป็นของ Full Frame นะครับ ซึ่งวิธีการเทียบกับ Full Frame ก็คือ สมมุติเลนส์ผมของ Micro Four Thirds ระยะ 15 ก็คูณด้วย 2 นะครับ คูณทุกอย่างด้วย 2 นะครับ ถึงจะได้เป็นระยะของ Full Frame นั่นเองนะครับ ก็คือ 30 มิลนะครับ ซึ่งก็คือช่วงนี้นะครับ เราก็หยุดอยู่บ้านกันนะครับ ในสถานการณ์โควิด -19 นะครับ หรือว่าโคโรนาไวรัส 19 หรือโควิด -19 นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมก็เลยมานั่งรีวิวเลนส์นะครับ นี่เจ้าเลนส์นี้นะครับ ก็เราก็จะมาระเบิดเลนส์กันนะครับ ว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้าง แล้วก็มีการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็เลนส์นี้นะครับ ก็มีระยะเลนส์ที่ 42.5 มิลลิเมตรครับ เป็นระยะของ Micro Four Thirds รุ่นนี้นะครับ ซึ่งเลนส์นี้ก็เป็นเลนส์ถ่าย Portrait นั่นเองนะครับ ก็เป็นระยะที่จะเรียกว่าเป็นระยะ Portrait แล้วกันนะครับ ซึ่งในระยะเลนส์จะมีทั้งหมด 3 ระยะนะครับ ระยะ wide ระยะ Portrait แล้วก็ระยะ Tele นะครับ แต่จริงๆก็อาจจะมี Ultra Wide ก็มีครับ แต่ส่วนมากเขาจะไม่เรียก Ultra Wide เรียก Wide อย่างเดียวเลยครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนกล้องโทรศัพท์ กล้องก็เรียก Wide อย่างเดียวนะครับ เพื่อให้จำง่ายแล้วก็เป็นสากลนะครับ เพราะว่าถ้ามันเรียก Ultra Wide ก็มันจะงงนะครับ คือมันต้องใช้ความไวนะครับ ภาษากล้อง โอเคนะครับ ก็ค่า f ก็ต่ำสุดนะครับที่ 1.2 นะครับ สูงสุดก็ 16 นั่นเองนะครับ ก็เลนส์นี้เป็นเลนส์ที่ถ่าย Portrait นะครับ ก็คือถ้าสมมติผมอยากมีกล้อง Full Frame ในร่าง Micro Four Thirds นะครับ ก็ใช้เลนส์นี้ได้นะครับ ใช้เลนส์นี้นะครับ เพื่อที่ จะทำให้ มี bokeh ที่สวยงามเท่ากับใช้กล้อง full frame นะครับ แต่คือข้อเสียคือมันใช้ได้แค่ระยะใน portrait นะครับ คือเวลาเราจะถ่าย นั่งถ่ายรายการแบบนี้นะครับ หรือว่าถ่ายรูปครับ เราต้องใช้ความไกลอยู่นิดนึงครับ เอาง่ายๆผมก็ต้องไปอยู่ ประมาณประตูครับ ถึงจะเห็นผม ในระยะ 42.5 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ ว่ามัน ไม่ค่อยสะดวกครับ แต่ถ้าใช้ถ่ายรูปมันก็จะสะดวกครับ เพราะว่าเราสามารถกะระยะได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ถ่ายใกล้ครับ เพราะว่า เลนส์ portrait มันต้องมีระยะประมาณนี้ครับ ถึงจะถูกต้องครับ เพราะว่ามีระยะ 15 มิล คือเลนส์วายนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีซีรีส์ Leica ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ก็ 15 มิล f 1.7 กับ 12.5 มิล f 1.2 ซึ่งตัวนี้ราคาก็โหดนะครับ ถ้าประกันศูนย์ ก็ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่า ผมซื้อในประกันร้านราคาก็จะ ลดเท่าตัวเลยครับ ก็ถ้าใครสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ประกันศูนย์กับประกันร้านนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบ สามารถตั้ง Auto Focus กับ Manual Focus ได้ครับ หรือว่า คือเลนส์ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งครับ สมมติกล้องที่ไม่มีกันสั่นใช่ไหมครับ สามารถเปิด OIS ได้ครับ OIS คืออะไรครับ ก็คือกันสั่นในเลนส์นั่นเองนะครับ ส่วนที่กล้องที่มีกันสั่นใช่ไหมครับ คือกล้องผมอะครับ GH5 ก็จะมีกันสั่นอยู่แล้วนะครับ เป็นกันสั่นแบบ ตัวแบบ รุ่น 2 ครับ มันจะนิ่งเท่าตัวมากครับ แต่ว่าถามว่าสู้ gimbal ได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะครับ มัน แค่กันสั่นเฉยๆครับ คือเวลาเราจะถ่ายกลางคืนก็ถ่ายได้ครับ มันมีกันสั่นนั่นเองครับ มันจะง่ายกว่า คือตัวนี้มี คือเลนส์ตัวนี้มันมีกันสั่นครับ มันก็จะทำให้ ประสิทธิภาพในการถ่ายรูปหรือว่าการทำคลิปวิดีโอต่างๆในระยะ 12.5 มิลครับ ดีขึ้นมากนะครับ ก็เราก็ระเบิดหมดแล้วนะครับ เหลือ หน้าเลนนะครับ คือหน้าเลนตัวนี้จะต่างกับตัวอื่นมากนะครับ ตัวอื่น Panasonic ส่วนใหญ่นะครับ จะมีหน้าเลนที่เล็กนะครับ ประมาณ 46 นะครับ แต่ว่า พอตัวนี้นะครับ ผมก็แปลกใจมาก ทำไมหน้าเลนยังใหญ่เลยครับ 67 ครับ เท่ากับกล้อง Canon หรือว่า Nikon นะครับ หรือว่า Sony บางตัวก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ